SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ เอ ไอ Agent คืออะไรแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องในการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้อย่างไรนะครับ ไปฟังกันใน episode นี้ครับ สวัสดีครับ SE Corner episode หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กับผมชัยยงรักขิตเวสกุลนะครับ ก็สวัสดีวันสงกรานต์ที่ผ่านไปนะฮะ หวังว่าทุกท่านจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะครับ ในช่วงวันหยุดปีใหม่ของไทยนี้นะครับ บางท่านก็เดินทางไปท่องเที่ยวนะฮะต่างประเทศหรือว่าบางท่านก็อาจจะอยู่กับครอบครัวนะครับ ในวันสงกรานต์แล้วก็วันครอบครัวนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับมาเริ่มทำงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะได้ชาร์จแบตกันเต็มที่นะครับ วันนี้เนี่ยหยิบบทความสั้นๆนะฮะจากบล็อกของ Stack Overflow นะครับ ชื่อ Wait, what is agentic เอ ไอ นะซึ่งก็คิดว่าเป็นมุมที่น่าสนใจในปัจจุบัน คือเราได้ยินคำว่า เอ ไอ agent หรือว่า agentic เอ ไอ เนี่ยมาสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับ ที่ผมเห็น แต่ว่าความหมายจริงๆมันคืออะไรกัน ผมก็ไม่ได้เคยดูอย่างละเอียดมาก แล้วก็วันนี้ก็เลยได้เจอบทความนี้แล้วก็หยิบมาสรุปให้ทุกท่านฟังกันนะครับคำว่า เอ ไอ agent หรือว่า agentic เอ ไอ เนี่ย โดยการตีความเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะมีการตีความไปไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะฮะ แต่ว่าบทความนี้เขาเน้นไปที่นะครับ agentic เอ ไอ เนี่ยคือ เอ ไอ ที่เป็น เอ ไอ ที่ทำงานแบบ autonomous ก็คือทำงานได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถทำการตัดสินใจเพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมายอันใดอันหนึ่ง โดยไม่ต้องมีคนมาคอยดูหรือว่ามีคนมาคอยข้องเกี่ยว โดยว่ามีน้อยที่สุดนะฮะ เพราะฉะนั้นคือถ้าให้เทียบว่าต่างจาก generative เอ ไอ ยังไงก็คือ generative เอ ไอ จะสร้างคอนเทนต์ออกมา แต่ว่า agentic เอ ไอ เนี่ยจะแก้ปัญหาแทนคนให้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนไปอีกเลเวลหนึ่งจาก generative เอ ไอ นะครับ เพราะฉะนั้นคือ agentic เอ ไอ จะต้องเข้าใจว่าผู้ใช้หรือว่าคนเนี่ยอยากจะได้อะไร goal เขาคืออะไร แล้วก็ต้องเข้าใจว่ามันมีบริบทของปัญหาอย่างไรที่มันจะแก้ไข เพราะฉะนั้นคือถ้าจะให้แตกออกมานะครับ มันจะมีบทความของคุณ Enver Cetin นะใน Harvard Business Review เนี่ยเขาบอกว่าความแตกต่าง สาม อย่างของ Agentic เอ ไอ กับ Gen เอ ไอ ก็คือ หนึ่ง Agentic เอ ไอ เนี่ยจะเน้นไปที่การตัดสินใจไม่ใช่การสร้างคอนเทนต์อ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ อันที่สองคือแทนที่จะตอบ prompt ของมนุษย์เหมือน Gen เอ ไอ System เนี่ยตัว Agentic เอ ไอ เนี่ยจะทำงานเพื่อจะไปให้ถึง goal เป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับ โดยการที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่ม ความพึงพอใจของผู้ใช้หรือว่าเพิ่ม แล้วแต่ว่า goal นั้นคืออะไรเนาะเพิ่มปริมาณการขายยอดขาย สาม เอ ไอ agent จะทำงานที่ซับซ้อนและต่อเนื่องได้นะครับทำงานต่อๆกันเพื่อจะไปให้ถึง goal เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันก็จะทำงานได้ specific แล้วมันก็จะไปถึง goal นั้นๆเนี่ยได้ดีกว่า generative เอ ไอ ตัวอย่างที่เขายกมาคือว่าสมมติว่าเรามีเหตุการณ์รถชนเนาะเมื่อก่อนเราก็ต้องโหปัญหาเยอะเลยเนาะรถชนทีนึงก็ต้องโทรหาประกันนะครับ แล้วก็ถ้ามันพังมากก็ต้องดูว่ามีรถมายกไหมอะไรพวกนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้ Agentic เอ ไอ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เราโดยอัตโนมัติเลย คือมันสามารถโทรหา Emergency Service นะครับ โทรไปเรียกรถยกให้มาช่วยจัดการเรื่องการทำประกันนะครับ แล้วก็อาจจะหาให้ด้วยว่าร้านไหนที่รับซ่อมทำสีอะไรให้เรา อันนี้คือจะเป็นกระบวนการของ Agentic เอ ไอ ที่ Generative เอ ไอ ปกติมันจะทำให้ไม่ได้ขนาดนั้น คือถ้าสมมติว่าเราไปถาม Generative เอ ไอ นะ ChatGPT Gemini เนี่ย เกิดรถชนทำยังไง มันก็จะบอกว่าคุณจะต้องทำอะไร แต่มันไม่ได้ทำให้เรา ในขณะที่ Agentic เอ ไอ คือมันจะทำสิ่งนั้นให้เราเลย คราวนี้ถ้าเรามาถึงในเรื่องการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เราเนี่ยมี tool หลาย ๆ อย่างที่มันเข้ามาช่วยเราในการที่จะ automate กระบวนการเนี่ยมานานมากแล้ว ณ ปัจจุบันเราก็จะมีพวก no code low code แล้วก็มีพวก เอ ไอ assisting programming เนาะ Copilot อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่า Agentic เอ ไอ เนี่ยมันจะยกระดับไปได้อีกระดับหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเราเขียนโค้ด เราสามารถมี Agentic เอ ไอ ที่มาช่วยเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำการตรวจสอบโค้ด รีวิวโค้ด test โค้ด เขียน pull request ให้นะครับ ตรวจสอบ error ที่เกิดขึ้น เป็น help desk แทนให้เรา มาสแกนเรื่องความปลอดภัยให้ นู่นนี่นั่นได้เยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นเรื่อง development Agentic เอ ไอ เนี่ยอาจจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงกระบวนการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่า developer workflow ไปได้ automate กระบวนการให้มากขึ้น แล้วก็ให้คนเนี่ยไปทำอะไรที่ high level ขึ้นมาอีก level หนึ่งนะครับเขายกตัวอย่างเนาะมันจะมีงานจากหลาย ๆ ที่ เช่น จากบริษัท DiffBlue เนี่ยเขาใช้ Agentic เอ ไอ เพื่อจะ test โค้ดที่มันซับซ้อนมาก ๆ นะครับ เอ ดับเบิลยู เอส สามารถใช้ Agentic เอ ไอ เพื่ออัปเกรด Java ในแบบกว่า สามหมื่น แพ็กเกจของเขาเนี่ย save เวลา Developer ไปมากกว่า สี่พันห้าร้อย ปี โอ้โห ไปคำนวณมานะฮะ แล้วก็บางคนก็ใช้ Agentic เอ ไอ เพื่อจะรีวิวโค้ดแล้วก็เขียน pull request ซึ่งจะคล้ายๆกับ paper ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้ Human in the Loop ตัว Hula นะก็เหมือนกันเนาะของ Jira Atlassian เนี่ย ก็ทำเป็น Agentic เอ ไอ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือคิดว่าสิ่งนี้มันกำลังจะมาแน่ๆนะครับ Developer Workflow จะมีหลาย ๆ ส่วนที่ถูก automate ด้วย เอ ไอ แต่คนจะไปอยู่ตรงไหนนะฮะ บทความนี้ก็บอกว่ายังไม่ได้มาแทนที่ developer หรอก เพราะนั้นคือจะเอาคนเนี่ยไปทำงานที่มันเป็นงานระดับสูงขึ้น high order task นะครับ งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่ต้องวางแผนกลยุทธ์เนาะ งานที่ต้องใช้เอ่อ innovation อะไรพวกนี้นะครับ architecture ทั้งหลายเนาะ ก็คนก็จะเอาเวลาไปใช้ตรงนั้นมากกว่า เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่มีใครเห็นชัดเจนนะครับว่า Agentic เอ ไอ แล้วจะเข้ามามาเปลี่ยนแปลง workflow ยังไงนะปัจจุบันก็ต้องดูว่าทิศทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไปในทางไหน ปัจจุบันถ้าอยากจะลองใช้ก็อาจจะต้องลองคิดดูว่าเรามีปัญหาอะไรบ้างใน workflow ของเรานะครับ แล้วเราจะเอา เอ ไอ agent มาใช้ได้อย่างไรนะครับ ถ้าอยากจะลองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่มาฝากกันใน episode นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะครับ สวัสดีครับ